สวัสดีครับ อยู่กับผมเฮียกูชอนหน้าแกงอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันที่หน้าเว็บของ ยู เอฟ เอ Go แปดแปดแปด นะครับ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Sweet Bonanza นะครับ หลังจากที่เราเจ็บจาก Sweet Xmas ไปเนาะก็มาลอง Bonanza ธรรมดาดู วันนี้ผมแบกทุนมา เก้าหมื่น นะครับ เราจะมาซื้อ feature spin หมื่นหนึ่งกัน มา กูขอกูขอแบบไม่เจ็บอะยังไงก็ได้แบบไม่เจ็บอะนะ Sweet Xmas แม่งเล่นกู Sweet Bonanza ธรรมดาไม่รู้จะเล่นกูวะเนี่ย โอ้โหไม้แรก ไม้แรกไม่มีทรงเลยอะไม่มีทรงเลยอะเสียทรงสุดๆ โอ้โห ไม่มีคูณ เหมือนกันเปียบ เหมือนกันเปียบเลยครับ โอ้โห ตัวคูณไม่มา โอ้โห ตัวคูณไม่มา โอ้โห ไม้แรกกูก็ ไม้แรกกูก็ต้องร้องขอชีวิตซะแล้ว โอ้ หนักกว่า หนักกว่า Sweet Xmas อีก โอ้ยเอาอีกที เหมือนจะหนักกว่า Sweet Xmas อีกนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ไม่มีคูณห้าสิบให้ผมเห็นเลย โอ้ มาครับ มันไม่มีลายเล่นต่อเนี่ย ลูกพีชโอ้แตกแบบหยุมหยิมครับ คูณสิบห้าไปพันห้า มันหยุมหยิมมากเลยอะโอ้โห ดูดิ เวลาคูณมาแม่งก็ไม่มีตัวแตก เนี่ยโอ้ไม่อยากจะเชื่อร้อยยี่สิบห้าบาทเอามาทำไร โอ้โอ้โห ไม่มีตัวคูณ เวลาแตกไม่มีตัวคูณ เวลาคูณไม่มีตัวแตก โอ้ห้าร้อยโอ้โหเจ็ดร้อยไม่มีตัวคูณ โอ้โหไม่อยากจะเชื่อสายตา ดูดิ ดูดิ โอ้โหคูณหก โอ้โห เต็มแผงกูขอตัวคูณหน่อยเพื่อน โอ้โหคูณหกคือถ้าเป็นคูณห้าสิบอยู่ตรงนี้กูชื่นใจขึ้นมาแล้วนะเมื่อกี้ กูโดนติดติดกันเลยว่ะ <laughs> โดนติดติดเลยอ่ะ เหมือนภาพภาพเดิมๆเลยอ่ะ โอ้ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง โอ้โหคูณยี่สิบห้าไม่มีตัวแตกกูว่าแล้ว เอามาทำไรหกร้อยโอ้กูไม่ดีใจสักนิด กูบอกเลยว่ากูไม่ดีใจสักนิดเลยนะเนี่ยนะ ดูดิ แตกเต็มแผงไม่มีออกตัวคูณอ่ะ คือตัวคูณมันต้องไหลมาแต่แรกอ่ะไอ้เหี้ยโอ้พันสองแปดสิบโอ้ขอล้างหน้าเสือดูหน่อย เช็คดวง เช็คดวง โอ้โหเหี้ย โอ้โหเฮียเช็คดวง <laughs> เช็คดวงยังไม่แตกเลย โอ้สวีเล็กมายังแตกเลย เวลาเช็คดวงอ่ะ เวลาเช็คดวงมันต้องมีแตกมั้งเนี่ย นี่ไม่มี อืม ไม่มีตัวคูณครับ เข้า free spin มาเพิ่มมา เดี๋ยว free spin มาเพิ่มมา โอ้คูณสามเอามาทำไรหกร้อย โอ้โห ไม่มีตัวแตก ว่าแล้ว ว่าแล้วเฮียคูณยี่ห้าไม่มีตัวแตกหกร้อยอีกแล้ว ไอ้เฮียกูหัวร้อนแล้วนะ ขออภัยในคำหยาบนะ คือแบบไม่ไหวจริงอะ ดูดิ โอ้โห กูหักนิ้วแล้วนะ อย่าให้กูต้องเล่น หืม อย่าให้กูต้องเล่นของ มา นะโม มาไอสัตว์มา กูท่องคาถาแล้วนะ เดี๋ยวมึงเจอกู เดี๋ยวมึงเจอกู เจอคาถากู อืม โอเคมา คูณหก หยุมหยิม ร้อยห้าสิบบาท โอ้ ดิ <laughs> นี่กูท่องคาถาแล้วนะ โอ้ โอ้ ไม่มีตัวคูณ คูณ คูณแปดขาดกล้วยอันเดียว โอ้โห โอเค เต็มแผงครับ ตัวคูณมาด้วย มันน้อยไปหน่อยอ่ะ โอ้ ตัวแตกมันน้อย อ้าว เจอคาถากู หมุนติ้วเลยสิมึง หมุนติ้วเลยสิ เจอคาถากูเข้าไป ยังไงล่ะ โอ้ ของมันแรง กูบอกเลย เจ๊งครับ กูบอกเลยครับ เว็บเจ๊งครับ เจอกูเข้าไป โอ้ เจอคาถากูเข้าไปเป็นไง เว็บล่มเลยเนี่ย คูณหกสิบมาเลยเป็นไง โอ้ อยากจะเชื่อสายตา โอ้ เป็นไง คาถากูทำเว็บล่ม เอาดิ กูบอกเลย กูของจริง ดู เนี่ย เว็บล่มอ่ะ โอ้ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ โอ้โห กูเจ็บอีกแล้ว โดนคาถากูไปเว็บล่มเลยเป็นไง ไอ้เหี้ยของจริง อย่าล้อเล่นนะ บอกเลย โอเคครับ สำหรับวันนี้คลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย see you แม่ง